สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ลงพื้นที่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดท่าพริกฮะอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงอาสาฬหบูชานะครับ วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับ เรามีกิจกรรมจิตอาสานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เมื่อวานเนี่ยเราลง ทำกิจกรรมจิตอาสาธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ให้กับทางวัดท่าโสมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง สถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณและ กลุ่มจิตอาสายิ้มสร้างสุขนะครับ มาช่วยทำงานจิตอาสาธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ โดยที่เราลงที่วัด ท่าโสมเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็เป็นการแก้ไขปัญหาระบบส้วมครับ เพราะที่วัดท่าโสมเนี่ยเมื่อ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทำธนาคารน้ำใต้ดิน ในการแก้ไข ความแห้งแล้ง การขาดแคลนน้ำปัญหาน้ำขังนะครับ ซึ่งปรากฏว่า 1 ปีผ่านมาเนี่ยได้ผลดีเยี่ยมดีมากนะครับ จนทำให้ท่านพระครูเจ้าอาวาสรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย ชมชอบ นิยมเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ครั้งนี้เราก็เลยมาแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมในเรื่องของห้องน้ำห้องส้วมของวัด ที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นส้วมกดไม่ลงนะครับ แล้วก็เวลามีคนมาใช้กิจกรรมเยอะๆที่วัดเนี่ยก็จะมีปัญหาน้ำเอ่อล้นของส้วมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาทั่วไปของทั้งวัดโรงเรียนเนี่ยนะครับ วันนี้เราเมื่อวานเราก็เลยมาทำตัวอย่างในการแก้ไขเป็นบางจุดให้ก่อนนะครับ ซึ่งในโอกาสต่อไปก็จะทำเพิ่มเติมให้กับทางวัดเพิ่มเติมนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ เราก็มาลงพื้นที่อีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อยู่ในตัวเมืองตราดเหมือนกันครับ ก็คือ วัดท่าพริกนะครับ ที่วัดท่าพริกเนี่ยนอกจากจะเป็นวัดแล้วนะครับ ยังมีโรงเรียนชุมชน วัดท่าพริกที่อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทางท่านผอ.นะครับของโรงเรียนวัดชุมชนวัดท่าพริกเนี่ย มีความสนใจเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ วันนี้เรากับ ยิ้มสร้างสุขนะกลุ่มยิ้มสร้างสุขเนี่ยก็จะมาให้ความรู้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะแนะนำเบื้องต้นการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ให้กับทางวัดท่าพริก แล้วก็โรงเรียนวัดชุมชนท่าพริกนี่ด้วยครับ แล้วก็ฝากนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน หรืออยากเรียนรู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทางเพจ Ground Water Bank นะครับ หรือ Facebook Ground Water Bank ได้นะครับ ฝากข้อความไว้ในกล่องข้อความนะครับ แล้วก็จะมี แอดมินนะครับน้องเนยเนี่ยเป็นคนคอยรวบรวมคำถาม ไว้นะครับแล้วถ้าผมมีเวลาว่างก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ แต่ถ้าเป็น คำถามที่ทางแอดมินเขามีเบสิกการตอบอยู่แล้วเขาก็จะตอบให้ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ